สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ อำเภอนิคมพัฒนานะครับ เราอยู่ที่ปั๊ม พระนอนนะครับที่เขาเรียกว่าพระนอน โอ้อันนี้มาเจอรถหล่อด้วยครับนี่ ด้านหลังก็จะเป็นอุตสาหกรรมนะครับ เป็นโรงงานต่างๆนะครับด้านหลัง วิวสวยมากนะครับ โอ้รถคันนี้ก็สวยมากเลยครับ เอฟ เอ็ม Volvo เอฟ เอ็ม นะครับ ตรงนั้นก็เป็นสามหก นี่ก็จะเป็นปั๊มที่ ปั๊มเป็นปั๊มคาเทคนะครับ ตรงข้างบนเราเป็นเครื่องบินนะครับ โอ้รถคันนี้โคตรสวยนะครับ นี่เป็นตัวใหม่นะครับนี่ โชเฟอร์พี่แกน่าจะนอนละ ปั๊มนี้บรรยากาศดีนะครับ นี่ตรงนั้นเป็นพระนอนนะครับ ข้างบนนี้เป็นเครื่องบิน มาตรงนั้นเป็นองค์พระพุทธรูป แบบนอน ประทับอยู่ด้านบนนะครับ วันนี้เราก็มาแว้นกันที่นี่ครับ โอ้เจอรถสวยด้วยนะครับ โอ้สามหกคันนั้นก็ ลายโดเรมอนนะครับ อย่างรอเลย โอ้ต่อจากอูช่างช่างออฟอีก เดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับ โอ้รถพี่แกสวยมากเลยครับ เป็นสองเพลานะครับตัวนี้ ตัวใหม่เลย ลายสติกเกอร์แบบโคตรสวยเลยนะครับ โอ้ หางนี้เป็นหางวาฟ้านะครับ ยกล้อด้วยนะครับ ยกล้อหลังด้วยนะครับ เป็นสองเพลา โอ้ ใส่แต่สองปากด้วยนะครับเห็นไหม เดี๋ยวเจอพี่แกก่อนเดี๋ยว จะขอรีวิวคันนี้หน่อยนะ โคตรสวยเลยครับ โอ้โห อย่างรอเลย อู้ท่อน่าจะแบบ ท่อน่าจะไปแบบ เปลี่ยนมาแล้วครับดู น่าจะเสียงลั่นแน่นอนนะครับ ใส่แบบ ใส่ครอบครอบล้อด้วยนะครับ เห็นไหมล้อ ใส่ทั้งหมดเลยนะทั้งยี่สิบสองล้อนะครับ แบบ สีขาวฟ้าเหมือน เข้าเหมือนกับลายรถกับสีรถเลยนะครับ ขาวฟ้านะครับขาวตัดฟ้า ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสามร้อยเจ็ดสิบนะครับ โอ้โห เอฟ เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็นหัวเป็นหัวต่ำนะครับตัวนี้ ถ้าตัวสูงจะเป็น เอฟ เอช นะครับ อย่างหล่อเลยครับคันนี้ ใส่โชเฟอร์ที่แกน่าจะนอนนะครับ นี่ก็ ด้านบนของเราเป็นเครื่องบินนะครับเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน บินคันบักใหญ่เลยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นพระนอนนะครับ เส้นสามหกนะครับเส้นนี้ ไปนู่นก็จะไปชลบุรีนะครับ ไปนี้ก็เข้าซ้ายมือเราก็ไประยองนะครับ รถสวยมากเลยท่านผู้ชม เป็นเป็นพระเป็นพระที่นอนอยู่ข้างบนนะเป็นพระพุทธรูป นี่รถโอ้ขอบล้อโคตรสวยมากเลยครับ อย่างรอเลยครับสองเพลาด้วยนะครับ มีแต่สองปากด้วยนะครับโอ้โห โคตรสวยเลยครับ นี่ นี่ก็รถเรานะครับ เราสายแว้น สวยจัดเลยครับ โอ้โหดูด้านหลังนี่ก็เป็นไร่สับปะรดนะครับในตรงนี้ สับปะรดทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้วิวมันเป็นภูเขานะ ดูด้านหลัง วิวด้านหลังปั๊มนะครับ นี่ด้านนี้ก็สวยมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นป่าสับปะรดทั้งหมดเลยนะครับ นี่พระนอนของเรานะครับ นี่อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูป เป็นวัดนะครับตรงนี้ตรงบน บนเขานี่เป็นวัด บรรยากาศดีมากเลยนะครับ โอ้มีแต่โรงงานทั้งหมดเลยนะครับตรงโน้นนะ หลังคาสีขาวๆนู่น อันนี้ก็ใช่เป็นโรงงานหมดเลยนะครับ โอ้รถสวยมากเลยครับ โอ้ เป็น สามร้อยเจ็ดสิบ ตัวใหม่เลยครับตัวนี้ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย เอฟ เอช มันจะเป็นหัวสูงนะครับ นี่จะเป็นหัวต่ำลงมา อย่างสวยนะ รถใต้นะครับ โอ้ยังสวย รถใต้อย่างหล่อเลยนะครับคันนี้โอ้โห โคตรสวยมากเลยครับ เป็นรถใต้ ไปครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ <laughs> เจอรถหล่อมาถ่ายชมกันนะฮะ เจอรถหล่อนะครับนี่ ไปครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเต้งตะลอนถ่ายด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ